นาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยผลกระทบการเกิดขึ้นของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
แฟนมาขี่แทนยังได้เลย millisec เฉยๆความแตกต่างเหมือนแค่เรากระพริบตามันก็
เอาละฮะมาถึง EP ที่2นะครับสำหรับรายการ MTC Tech Talk ครับที่เราจะพาทุกคนไปรับรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์นะครับในเฉพาะยานยนต์2ล้อเนี่ยอยากรู้เรื่องไหนเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกให้รู้ครบๆทุกเรื่องครับสำหรับ EP นี้ที่มีความพิเศษมากๆครับเนื่องจากว่าเรานั้นอยู่กับเจ้าเทคโนโลยีอย่าง Yamaha ครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกนี้ครับครั้งนี้ผมจะพาทุกคนเจาะลึกเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ของ Yamaha ครับคือ YAMT แล้วก็ YECVT ครับเราไปดูกันว่าทั้ง2เทคโนโลยีนี้มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง แล้ววันนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่ส่วนงานบริการของ Yamaha ครับน้องเบสพุทธพลครับที่จะมาให้ข้อมูลทุกๆด้านของเรามาคุยกับเบสกันครับผม
ครับสวัสดีครับผมพุทธพลเอ่งชวนนะครับชื่อเล่นเบสนะครับตอนปัจจุบันตอนนี้ก็เป็น supervisor ของแผนกเทคนิคสื่อสิ่งพิมพ์นะครับของฝ่ายบริการไทย Yamaha มอเตอร์ครับ
ถ้างั้นเราก็จะมาเข้าที่ประเด็นแรกกันครับผมเราจะไปเริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้เกิดผลกระทบเรื่องของ Big Bike ก่อนนะครับซึ่งก็เรื่องของ
ครับ
YAMT นั่นเอง
ครับ
นะพี่อยากทราบว่าจริงๆแล้ว Yamaha นั้นมีแนวคิดยังไงนะครับในการพัฒนาระบบ YAMT ออกมา
เรื่องของแนวคิดระบบ YAMT นะครับเดี๋ยวผมขอบอกชื่อเต็มมันก่อนแล้วกันเนาะก็คือ YAMT ย่อมาจาก Yamaha Automate Manual Transmission ซึ่งในก่อนหน้านี้ Yamaha ก็ได้มีระบบ YCCS ครับนั่นก็คือ Yamaha Shift Control Chip ซึ่งใช้ในการควบคุมตัวปั๊มคลัตช์ในรถรุ่น FJR 1300 ตั้งแต่ประมาณปี 2006 ได้จนมาถึงในปัจจุบันเนี่ย Yamaha ก็ได้มีการคิดค้นแล้วก็พัฒนามาครับจนได้เป็นระบบ YAMT ออกมาซึ่งในระบบ YAMT นี้ก็จะสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานและผู้ขับขี่รวมถึงสามารถเลือกใช้งานเป็น manual หรือว่า auto ก็ได้ครับหรือว่าจะขับเป็น
อืม
auto อยู่แล้วต้องการจะ shift เปลี่ยนเกียร์เพื่อที่จะเรียกรอบด้วยตัวเองก็ทำได้เหมือนกันซึ่งก็คือการทำงานก็จะเป็นตามชื่อเลยก็คือเป็นระบบ Automate Manual Transmission แนวคิดที่ทำให้พัฒนาตัวนี้มาเนี่ยก็เพื่อสร้างความแตกต่างแล้วก็เน้นพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
เพราะว่าพอเรามาดูการใช้งานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนแบบ Yamaha ต้องการให้ user รุ่นใหม่ๆที่อยากจะมีประสบการณ์กับ Big Bike ได้เข้าถึงง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือว่าคือจริงๆแล้วมันก็จะเป็นพวกข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีก็คือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยที่เพิ่งเรียนจบมาหรือว่าเพิ่งทำงานเนี่ยครับอยากจะขี่บิ๊กไบค์แต่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยถนัดที่แบบจะใช้คลัตช์ใช้เกียร์อะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ อย่างไรก็ตามครับจริงๆแล้วคือหลังจากที่เราได้รู้แนวคิดนะว่า Yamaha นั้นมีทิศทางในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ยังไงเนี่ยจริงๆแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากคือจะเป็นเรื่องของสิ่งที่คนอยากรู้เลยก็คือหลักการทำงานของ YAMT มันทำงานยังไง
หลักการทำงานของ YAMT นะครับก็คือโดยปกติถ้าสมมติเวลาเราขับรถใช่ไหมครับเราก็จะทราบดีว่ารถเกียร์เนี่ยก็คือเราต้องมีการกำคลัตช์แล้วก็เตะเกียร์ซึ่งเทคโนโลยีที่
ครับ
Yamaha ได้พัฒนาออกมาเป็นระบบ YAMT ตัวนี้ใช่ไหมครับได้มีการใช้ Electric Actuator ก็คือเป็นเหมือน solenoid 2ตัวในการ operate ระบบคลัตช์กับระบบเกียร์ซึ่งถามว่าถ้าเป็นตอนขับขี่จริงเนี่ยก็จะมีสวิตช์
อ่า
shift up กับ shift down ที่รถใช่ไหมครับ
ครับ
ในการที่ลูกค้า shift up หรือ shift down เนี่ยทุก operation ของระบบ transmission ยังทำงานปกติเหมือนกับที่เรายังต้องกำคลัตช์และเหยียบเกียร์อยู่
อืม
ครับแต่ก็คือเป็นระบบ automate และที่เทคโนโลยีในตัวรถเนี่ยสามารถ operate ด้วยตัวเองครับซึ่งก็จะลดในเรื่องของอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าพี่เข้าเกียร์ขับในสนามอย่างเงี้ยครับถ้าพี่เข้าเกียร์สัก10รอบอย่างเงี้ยเวลาที่เราสับเกียร์หรือว่าความแม่นยำเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันทุกรอบอยู่แล้ว
อืม ครับ อ่าถูกต้อง
แต่ตัวเนี้ยแค่ลูกค้ากดหรือว่าใช้ระบบ auto เลยในการเข้าเกียร์ระยะเวลาเนี่ยจะเท่ากันทุกรอบและแม่นยำมาก
อืมในเชิงลึกของ
ครับ
YAMT เนี่ยองค์ประกอบของเขามีอะไรบ้างครับ
ในเชิงลึกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมอาจจะบอกได้ลึกระดับหนึ่งแต่ลึกมากอาจจะไม่ได้เนาะครับเพราะว่าอาจจะครับก็คือจะมีตัวกล่อง
ไม่เป็นไรเอาที่เข้าใจง่ายได้ครับ
ECU อะครับทำการประมวลผลแล้วก็จะส่งข้อมูลมาที่กล่อง control ตัว Electric Actuator ครับแล้วตัว
อ่า
Electric Actuator เนี่ยก็จะมีไปควบคุม 2 ตัวครับในตัวกล่อง control มอเตอร์เนี่ยก็จะไปควบคุม Actuator ตัวหนึ่งจะเป็นในเรื่องของ control ระบบคลัตช์ครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
control ระบบเกียร์
อืม
ครับซึ่งจะประมวลผลในการทำงานแบบรวดเร็วมากอารมณ์เหมือนกับแค่ระดับ millisec เฉยๆเหมือนแค่เรากระพริบตามันก็สับเกียร์แล้วอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าไม่มีช่องว่างให้รู้สึกว่ามันกึกอย่างนี้นะมัน
ใช่ใช่ครับแล้วก็ smooth มากจริงๆจะมีเซ็นเซอร์อื่นๆที่ประมวลผลร่วมครับก็คือถ้าเราเปิดคันเร่งไม่เยอะเราขับไปเรื่อยๆไปจ่ายตลาดเงี้ยระบบก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็จะสับเกียร์ให้ในรอบต่ำครับ
ครับ อ่า
แต่ถ้าสมมุติเรากำลังลง track เปิดคันเร่งเยอะตัวรถก็จะสามารถประมวลผลได้ว่าตอนนี้ผู้ขับขี่กำลังลากรอบนะ
อืม
ยังไม่ได้สับเกียร์ตอนรอบต่ำๆก็จะปล่อยให้ลากรอบจนเกือบจะ
ครับ
redline แล้วก็จะสับเกียร์เพื่อต่อเกียร์ในเกียร์ต่อไป
อ๋อ
นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการ ECU เขาประมวลผลจากเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ตาม
ใช่ครับที่อยู่ตามในตัวรถใช่ครับ
ครับครับเข้าใจเลยตรงนี้นะครับพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพี่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เทคโนโลยี YAMT เกิดขึ้นมานั่นคือมันจะสร้างผลกระทบต่อการเกิดขึ้นของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยในมุมมองของเบสคิดว่ามันจะสร้างแรงกระทบอะไรบ้างต่อบิ๊กไบค์ของ Yamaha ที่จะออกมาเร็วๆนี้
ถ้าถามผมในตัวเทคโนโลยีตัวนี้เอามาใช้ในรุ่น MT-09 อยู่เนาะซึ่ง MT-09 ถ้า gen ก่อนหน้านี้ลูกค้าที่เคยใช้ก็จะรู้ได้ว่า torque มันเยอะเวลา control รถก็จะลำบาก
อืม ครับ
นะครับเพราะแบบเปิดคันเร่งแรงๆบางทีก็ยกลอยอะไรอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้ก็ทำให้ผู้หญิงอยากจะขี่
มันล้น
MT-09
อ่า
แต่ไม่เคยอาจจะเคยแค่ขับรถ auto มาสกูตเตอร์อย่างเงี้ยครับก็สามารถมาใช้รถรุ่นนี้ได้
อืม ครับ
ครับซึ่งก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าตอบโจทย์ให้ลูกค้าตั้งแต่ beginner
อืม
จนถึงโปรเลย
อ่า
ถ้าลูกค้าที่โปรเนี่ยก็อยากจะใช้ลง track ลงสนามก็สามารถใช้ได้ beginner ที่อยากจะเริ่มต้นขับขี่แล้วลงสนามก็สามารถใช้งานได้
ใช้งานง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับง่ายครับ
ก็คือเริ่มต้นศึกษานิดเดียวก็รู้เรื่องเลย
ใช่ครับแล้วก็จะทำให้จริงๆแล้วในตอนเวลาเราลง track นะครับเราก็จะต้องใช้สมาธิสูงเนาะทั้งในเรื่องของกำคลัตช์ change เกียร์แต่งความเร็วเพื่อเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ก็จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยลดภาระในเรื่องของการสับเกียร์หรือว่าการกำคลัตช์และเลี้ยงรอบก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยหรือผู้ขับขี่เนี่ยสามารถโฟกัสไปที่ตัวรถโฟกัสไปที่สภาพยางหรือใช้สมาธิไปที่การขับขี่ใน
อืม
track ไปเลยเนี่ยครับ
เอาละพอมันมีข้อดีอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้ User เข้าถึงตัวรถได้ง่ายขึ้นสำหรับ Big Bike แล้วเนี่ยตอนนี้ฝั่ง
ใช่ครับ
Big Bike Yamaha ที่มีเทคโนโลยี YAMT แล้วเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีรุ่นเดียวครับก็คือ MT-09 ใช่ครับ
09 รุ่นเดียว
MT-09
อ๋อแต่มุมมองผมนะผมว่ารถที่ควรจะมี
ครับ
YAMT มากๆเลยนะอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือพวกตระกูล Tracer
ใช่ครับ
นะเพราะมันเป็นรถเดินทางมันจะทำให้เราเดินทางได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ระยะยาวเนี่ยเราเป็นพวกสาย touring เรารู้ว่าระยะยาวต้องการลดภาระของผู้ขับขี่ลงมาให้มันมีความสบายมากขึ้น
ใช่ครับหรือว่าบางทีอาจจะไปกับแฟนก็แฟนมาขี่แทนยังได้เลย <laughs> ถึงแม้ว่าแฟนจะใช้คลัตช์ไม่เป็น
นั่นแหละครับโอ้โหดีดีดีนี่ดีถือว่าดีเลยอ่ะทีนี้พอมีผลกระทบในเชิงบวกแล้วเนี่ยเราก็มาถึงจุดที่คำถามที่อยากถามเลยในมุมมองของเบสก็ได้เพราะเบสเป็นคนรุ่นใหม่เนาะเบสคิดว่าข้อดีที่สุดของ
ครับ ครับ
YAMT อยู่ตรงไหนจากที่เราเรียนรู้มาจะได้ลองทดสอบมาสิ่งที่เราชื่นชอบที่ว่าเรามันดีอ่ะ
ข้อดีที่สุดเลยใช่ไหมครับก็ความสะดวกสบายแต่ความสะดวกสบายก็เป็นทั่วไปเนาะ
อืม อืม
แต่ที่ผมคิดก็คือว่าในเรื่องของเวลาที่เราจะต้องขับขี่ในความเร็วสูงครับแล้วเราจะต้องแบบกำคลัตช์และสับเกียร์อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แม่นยำในทุกช่วง
ครับ อืม อ่า
ครับแต่ตัวเนี้ยทำให้เวลาต่อรอบถ้าเราขับขี่ใน track เนี้ยก็จะลดเวลาลงได้
อืม
ครับเพราะว่าในการสับเกียร์เนี่ยมันจะแม่นยำแล้วก็ใช้เวลาน้อยมากในแต่ละช่วงเกียร์ ครับ
อืมอันนี้ชัดเจนแล้วข้อที่เป็นอาจจะเป็นข้อเสียหรือข้อสังเกตอ่ะมีไหม
ข้อสังเกตผมขอเป็นข้อควรระวังแล้วกันที่แบบลูกค้าใช้งานอะไรเงี้ยครับในหน้าจอเรือนไมล์ครับปกติก็จะมีที่เป็น
ข้อควรระวัง ครับ
Engine Code เนาะที่แบบจะโชว์ไฟเครื่องยนต์อะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมีสัญญาณเตือนตัวหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับระบบของ
ครับ
YAMT ครับถ้าสมมุติเมื่อไหร่ที่ใช้งานเนี่ยครับแล้วมีไฟตัว
อืม
YAMT ตัวนี้แสดงขึ้นมาบนหน้าจอเรือนไมล์เนี่ย
อืม
ให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบแล้วก็ปรับตั้งตัวระยะคลัตช์เนี่ยครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะจะส่งผลไปถึงระบบคลัตช์และชิ้นส่วนอื่นๆเดี๋ยวจะเสียหายตามไปมากกว่านี้
อ๋อก็ อ๋อ อืมแค่นี้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปเราจะมาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้เลยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็คือพอเป็น YAMT แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายในการ service ดูแลเนี่ยมันมากหรือน้อยแค่ไหนหรือมันแพงไหม
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับมันไม่ได้มากหรือน้อยไปกว่า MT-09 ที่เป็นรุ่นธรรมดาละกันเพราะว่า
อืม
MT-09 ก็มีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว YAMT เนาะ
ครับ
ราคาค่าใช้จ่ายในการ service เนี่ยเท่ากันพอๆกันไม่ได้มากหรือว่าน้อยกว่าเพราะว่าลูกค้าก็ยังต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็บำรุงรักษาพวกไส้กรองน้ำมันเครื่องหัวเทียนอะไรอย่างนี้ตามปกติ
อืม ครับ
แต่ตัวระบบ YAMT เนี่ยลูกค้าก็ยังต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เหมือนกับรถคลัตช์ปกติ
อ่า
ครับแต่แค่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเพิ่มครับพี่มันก็คือยังเป็นแผ่นคลัตช์ปกติอยู่ค่าใช้จ่ายก็เป็นแผ่นคลัตช์ทั่วไปครับแต่อาจจะมีเรื่องของการปรับระยะคลัตช์ที่ต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อที่จะ
อ่า อืม อืม
calibrate ตัวระยะคลัตช์มันแค่นั้นแหละครับ
แค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่ถือว่าเคลียร์มากนะครับสำหรับเรื่องของ YAMT ครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ผมเห็นแล้วก็ชื่นชอบมาทุกคนก็เห็นแล้วว่าเฮ้ย Yamaha นั้นได้ทำสิ่งนี้ออกมาเนี่ยช่วยลดภาระในการเข้าถึงรถบิ๊กไบค์ของลูกค้าแล้วก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คุณสนุกใน track ได้ด้วยถ้าเป็นคนสาย
ใช่ครับ
track นะแสดงว่าไม่แน่วันหน้าจะมี
ใช่ครับ
R9 รุ่นที่วัน YAMT มาก็ได้นะไม่แน่นะเป็นไปได้นะครับผมเอาละฮะสุดท้ายแล้วถ้าเป็นนิยามง่ายๆของ
ครับ
YAMT คนทั่วไปดูแล้วเข้าใจอ่ะมันคือ คลัตช์ออโต้สำหรับบิ๊กไบค์หรือเปล่าใช่ไหมหรือเบสมีนิยามไหนที่จะให้คำนี้
จริงๆ ถ้าจะเรียกว่าคลัตช์ออโต้มันก็อาจจะยังไม่ได้แบบครอบคลุมระบบนี้ทั้งหมดครับพี่เพราะว่ามันก็เป็นระบบที่shift
อืม
เกียร์ออโต้ด้วย
ทั้งคลัตช์ทั้งเกียร์
ทางนี้เหมือนเกียร์รถสปอร์ตอะครับที่แบบที่ไม่ใช่ CVT อะครับ
อ่า
ครับ ก็คือ
แบบนั้น
ห้องเกียร์ยังมีเฟืองเกียร์ครบเหมือนเดิม
อืม
ทำให้เวลาการขับขี่เนี่ยการต่อเกียร์หรือว่า operation ในของระบบเกียร์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับ
ครับ
CVT ถ้า CVT มันก็จะเป็นรถออโต้ไปเลยนะตัวนี้มันก็ยังไม่ใช่ออโต้ที่เป็น CVT อะครับ
อืม ยังเป็นกลไกอยู่
ใช่ครับยังเป็นกลไกอยู่ก็
เพียงแค่มีตัวมาช่วยให้กลไกนั้นมัน smooth เฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับก็จริงๆผมว่าเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ
get เลยครับเอาละจบเรื่อง YAMT ไปครับยังมีหนึ่งเรื่องครับเป็นนวัตกรรมของ Yamaha ที่สร้างผลกระทบที่ Yamaha นั้นสร้างนวัตกรรมครับแล้วทำให้วงการยานยนต์ต้องหันกลับมามองกันทั่วเลยก็คือระบบ YECVT ครับที่อยู่ใน NMAX TechMax ที่มีวางจำหน่ายบ้านเราแล้วนั่นเองครับผมอ่ะเหมือนเดิมเลยเบสเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้เจาะลึกกันเลยนะครับแนวคิดในการพัฒนาระบบ
ครับ ครับ
YECVT นั้น Yamaha นั้นได้แนวคิดจากไหนครับ
จริงถ้าจะพูดถึงแนวคิดใช่ไหมครับก็เราก็มุ่งเน้นสร้างความแตกต่างแล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า
อืม
เพราะว่าในส่วนของรถ automatic เนี่ย Yamaha ก็อยากจะสร้างประสบการณ์ที่เหนือกว่าใน segment ที่เป็น automatic ครับลูกค้าสามารถปรับโหมดได้ในการขับขี่เวลาจะใช้งานเนี่ยในรถ automatic ทั่วไปปกติเวลาเราจะเร่งแซงหรือจะอะไรมันก็จะต้องมีการรอรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับรอเม็ดขึ้นสุดก่อนรอชามปรับพอเรามีเทคโนโลยีตัวนี้ใช่ไหมครับทำให้ลูกค้าเวลาใช้งานเนี่ยก็จะรู้สึกเหนือกว่า
อืม
automatic ทั่วไปเลยคือต้องการจะเร่งแซงปุ๊บแค่ shift down
เรียกว่าเหมือนเพิ่มคุณค่าของความเป็น automatic ขึ้นมา
คุณค่าด้วยแล้วก็แบบคือแตกต่างไปเลยอะครับมันจะแตกต่างกับรถ
อืม
automatic สกูตเตอร์ทั่วไปไปเลย
เอาละทุกคนอาจจะรู้คร่าวๆนะว่าการที่มีชามไฟฟ้ามาเพิ่มแรงฉุดนะครับองค์ประกอบและก็หลักการทำงานของชามไฟฟ้า YECVT นี้มันเป็นยังไงเบส
องค์ประกอบจริงๆก็จะมีเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ที่เป็นชามหน้าและชามหลังแล้วก็มีกล่องตัว transmission control แล้วก็ตัวมอเตอร์ที่ไว้สำหรับปรับอัตราทดของตัวชามหน้า
อ่า
ครับผมซึ่งในตัวของกล่อง transmission control เนี่ยก็จะประมวลผลร่วมกับกล่อง ECU ครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ประมวลผลว่า
อืม
ด้วยรอบเท่านี้ความเร็วเท่านี้จะต้องปรับอัตราทดอยู่ใน rate ไหนอยู่ใน ratio เท่าไหร่
อืม ทีนี้พอองค์ประกอบเป็นอย่างนี้เนี่ยหลักการทำงานของมันที่มัน working อ่ะเริ่มต้นจากอะไร
หลักการทำงานผมขอแบ่งเป็น2อันแล้วกันนะครับอันนึงก็คือลูกค้าไม่ได้ใช้
ได้ครับ
shift down เลยก็คือขับปกติ
อืม
ครับอันนี้ถ้าลูกค้าขับใช้งานปกติครับตัวกล่อง ECU กับกล่อง Transmission เนี่ยก็จะประมวลผลจากตัวรถแล้วก็ปรับอัตราทดให้เหมาะสมกับการใช้งาน
อืม
ด้วยตัวเองแต่ถ้าอีกฟังก์ชันหนึ่งถ้าลูกค้ามีการไป shift ตัวสวิตช์ shift down ใช่ไหมครับ
ซึ่งก็อยู่ที่ปุ่มประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายเนาะ
ที่ ใช่ครับ
อ่า
พอลูกค้า shift down เนี่ย shift ปุ๊บตัวข้อมูลจะถูกส่งเข้าไปที่กล่อง ECU และกล่อง ECU ก็จะส่งข้อมูลเนี่ยไปที่กล่องตัวควบคุมระบบ
อืม
CVT
อืม
ครับแล้วก็จะปรับอัตราทดของตัวชามหน้าให้เหมาะสมกับความเร็วแล้วก็รอบที่ลูกค้าใช้งานอยู่
อืม
ครับ
อันนี้คือหลักการของการเริ่มใช้งานแต่จริงๆแล้วมันมี บวกลบใช่ไหมรายการใช้งาน shift แบบ shift ขึ้นแล้วก็ shift ดึงรอบอันนี้เข้าใจพี่เข้าใจถูกป่ะ
จริง เข้าใจครับจริงๆจะเป็นแค่ shift down อย่างเดียวเลยครับเพราะว่าถ้าสมมุติพี่เปิดคันเร่งอยู่แล้วเรา
อ่า อ๋อ
shift ลงใช่ไหมครับ
อืม
รอบก็จะสูงขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็น shift down เพราะว่ามันเหมือนกับเราขับรถเกียร์แล้วเรา change จาก3ลงมา2เงี้ยครับ
เพื่อดึงรอบให้
ใช่ครับ
มีกำลังเพิ่มขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือพี่ปิดคันเร่งไม่ได้บิดคันเร่งอยู่แล้วเรากำลังจะเบรกหรือว่าชะลอความเร็วเงี้ยครับเราก็
อืม ครับ อ่า
shift down เหมือนกัน
อ่า
shift down ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยเหมือนเราถอยจากเกียร์3ลงมาเกียร์2
อืม
ครับรอบก็จะสูงขึ้นตัวรถก็จะมี engine brake เนาะจะมีแรงฉุด
อ่า
ครับ
อันนี้เราลองมาก็เห็นว่ามันทำงาน work จริงนะ
ครับ
ตัวเรื่องนี้ตัว YECVT เกิดขึ้นมาแล้วแล้วว่าอยู่ในรถที่ขายจริงแล้วอย่าง NMAX TechMax เนาะเบสคิดว่าผลกระทบของระบบนี้มันจะไปอยู่ใน XMAX วันหน้าหรือจะอยู่ในรถเล็กอันนี้ของมุมมองเรามุมมองที่เป็นช่างเทคนิค
ครับ มุมมองผมคิดว่าจริงๆก็ใช้ได้กับทุกโมเดลเลยนะ
ที่เป็น CVT นะ
ใช่ครับที่เป็น CVT นะครับแต่อันนี้ก็อยู่ที่ผู้พัฒนาเนาะว่าเขาจะเลือกใช้กับรุ่นไหนหรือเปล่า
อืม ครับ ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมจะบอกมุมมองผมนะ
ครับ
ผมมองว่าระบบ YECVT นะทุกคนมันจะมีประโยชน์มากๆสำหรับรถเล็ก
ครับ
ที่ไม่เกิน155นี่แหละนะเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเราหลายครั้งที่เราไปเที่ยวทางไกลเนี่ยไปเที่ยวทางไกลแล้วขึ้นดอยอ่ะอย่างอินทนนท์อย่างเงี้ยลงฝั่งแม่แจ่มเนี่ยพวกรถเล็ก
ครับ
CC น้อยเนี่ยแน่นอนว่า Engine Brake มันไม่มีเลย
ครับ
ถ้าเรามี YECVT อ่ะเราช่วยใช้ Engine Brake ในการช่วยไม่ให้เบรกไหม้ได้ดีมากๆตัวอย่างขาง
ใช่ครับเพราะ เข้าใจครับ
เขาไม่ให้รถ automatic ขึ้นเลยนะเพราะว่ามันชันมากแล้วมีคนตายไปเยอะเพราะว่านี่แหละพี่กลับมองว่าระบบนี้จะมีประโยชน์มากๆถ้าอยู่ในรถเล็กที่เป็น CVT จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าในมุมผมอะผมคิดว่าก็เป็นเหมือนการกลบข้อด้อยของรถ automatic
อืม
เลยครับเพราะว่าเหมือนที่พี่โยบอกนะเวลาบางทีเราลงเขาหรือว่าเข้าโค้งเนี่ยพอเราปิดคันเร่งปุ๊บรถ
อืม
CVT ทั่วไปรอบหายเลย
รอบหาย
ใช่ครับ
อันนี้คือเราแต่งตัวเข้าโค้งเราสามารถ shift เพื่อดึงรอบเข้าโค้งได้แล้วลงขอคือ
ใช่ครับ
shift รอบเพื่อจะดึงให้เกิด engine brake
ครับใช่
อันนี้ work มาก
จริงๆผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่ารถ automatic เนี่ยแบบพอมีเทคโนโลยีนี้แล้วตลาด
อืม
automatic แบบจะเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยผมก็อยากเห็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่ามันทำให้เรานำรถ
ครับ
automatic ไปใช้งานได้กว้างขึ้นกว่าเดิมจริงนะเราขึ้นเขาอยู่เนี่ยเรา
ครับ
shift สิ่งที่พี่ลองแล้วเจอมาก็คือเราไม่ต้องกลัวรถมันจะหมดแรงกลางเนินเลยมันจะลากเราขึ้นไปจนสุดได้โดยที่กำลังยังสม่ำเสมอตลอดเวลาเลยอันนี้สุดยอดเลยอันนี้คือหลายครั้งที่เราขึ้นดอยมีอยู่ครั้งนึงไปเที่ยวจังหวัดน่านขึ้นดอยภูคาขึ้นทางฝั่งชันเลยเพราะว่าพอขึ้นไปถึงกลางดอยมันรถมันจะไม่ไหวแล้วมันหมดแรงอัตราทดมันไม่พอแล้วอะพอมีระบบนี้มากลับนึกถึงว่าวันหน้ามันต้องสนุกอีกแน่เลยวงการ
ครับ
CVT เนี่ย
ใช่ครับ
แต่พอเป็นระบบใหม่อย่างนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ตัวชุดขับเคลื่อนของ YECVT อ่ะมันต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากตัวชุดขับเคลื่อนของ CVT ธรรมดาไหม
ก็ไม่ได้ต่างไปจนสิ้นเชิงขนาดนั้นครับทุก part เนี่ยระบบตัวชามหน้าชามหลังก็ยังมีเหมือนกับตัวธรรมดานะครับที่เป็น CVT ธรรมดาแต่ต่างกันที่ตัวนี้จะไม่มีเม็ดเพราะจะใช้ตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวเฟืองขับเพื่อที่จะมาปรับอัตราทดของตัวชามหน้า
อ่า อืมก็ตอนแรกกังวลว่าเม็ดอาจจะสูญพันธุ์ได้นะแต่ว่าตัวนี้มันที่นิยม
ครับ ครับ
แต่ไม่ศูนย์นะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายในการ service หรือว่าการซ่อมเนี่ยมันแพงกว่าชามแบบธรรมดาไหม
แพงกว่าไหมจริงๆไม่แพงกว่าครับ
อืม
อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำถ้าอย่างรถ CVT ทั่วไปรถออโต้ทั่วไปนะครับก็จะมีเรื่องของเม็ดเนาะพี่ก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการถอดห้องสายพานออกเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเม็ดของตัวชามหน้า
อืม อืม
ครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้มีเม็ดแล้ว <laughs> อาจจะเป็นแค่ถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นตัวระบบเฉยๆ
อืม ครับอายุการใช้งานของ YECVT มันมีระยะเวลาในการเปลี่ยน service ไหม
ไม่มีครับจะมีระยะเวลาแค่ตัวสายพานเฉยๆ
อืม
ครับก็คือสายพานสึกหรอหมดระยะแล้วก็แค่ maintenance ตัวสายพาน
ก็เหมือนกับตัวธรรมดา
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องของการ service การดูแลระบบ YECVT ว่ามีรอบการดูแลยังไงบ้างมีรายละเอียดตรงไหนบ้างครับ
ครับรอบการ Service Maintenance นะครับของตัว YECVT ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว CVT ที่เป็นธรรมดาทั่วไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีรอบการเปลี่ยนสายพานจะอยู่ที่ทุกๆ 25,000 กิโลและในแต่ละระยะเนี่ยก็สามารถถอดทำความสะอาดตัวห้องสายพานได้ตามชุด CVT โดยปกติแต่ตัวนี้เนี่ยจะขอแนะนำว่าให้ลูกค้ารบกวนนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการถอดและซ่อมบำรุงนะครับเนื่องจากชุดระบบตัว YECVT เนี่ยเป็นระบบใหม่ควรจะต้องทำโดยช่างผู้ชำนาญหรือช่างที่ผ่านการอบรมจาก YTA ของ Yamaha
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องสิทธิการรับประกันของลูกค้าด้วยก็เลยอยากจะขอฝากไว้ครับ
โอเคอันนี้ถือว่าชัดเจนนะครับสำหรับข้อมูลตั้งแต่ YECVT ไปจนถึง YAMT ที่เราพูดตอนแรกนะครับผมครบถ้วนนะครับเบสวันนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
EP นะครับสำหรับรายการ MTC Tech Talk เราที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่ได้ความรู้แน่นๆแล้วก็เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ใช้รถทั้ง2ระบบนี้หรือว่าคนที่กำลังจะสนใจเป็นเจ้าของครับ YAMT แล้วก็ YECVT ครับซึ่งทั้งคู่ก็เป็นนวัตกรรมที่ Yamaha นั้นสร้างสรรค์มาแล้วเราเองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันว้าวจริงๆนะอย่างที่เรารู้กันนะว่าตอนนี้ NMAX TechMax ครับที่เป็นระบบ YECVT นั้นก็ขายดีมากด้วย
ได้ครับ
น่าจะขายเกลี้ยงกันนะสำหรับรุ่นนั้นนะแล้วรถใหม่ก็เตรียมเข้ามาเร็วๆนี้ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ MTC Tech Talk EP 2 เราครับก็ต้องขอบคุณบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์ด้วยครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำแล้วก็ส่งน้องเบสมานะครับพูดคุยกับเราเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างครบถ้วนครับผมสำหรับ EP นี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคำติชมแล้วก็ใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแล้วก็เราจะนำข้อมูลมาตอบให้ผมอาจจะมาถามซ้ำเบสเพื่อจะนำข้อมูลไปตอบเพิ่มเติมให้ครับ
ใช่ครับเดี๋ยว ครับเพราะบางอย่างผมก็อาจจะไม่ได้พูดไปทั้งหมดเนาะอาจจะมีข้อสงสัยบางอันอะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามได้ครับ
ได้ครับ สงสัยไปไหนเพิ่มเติมถามมาเดี๋ยวเราตอบให้ครับผมสำหรับครั้งนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ